สวัสดีครับ ดีครับ เพลงเขาเดี๋ยวขอจัดเตรียมแป๊บนึงนะเพลงเขาบอกว่าด้วยความรักของพระเจ้าเราจึง ผงาดดังนกอินทรีที่จริงมีครั้งหนึ่งนะครับผมกำลังเตรียม แบ่งปันแล้วก็มันมีพายุเข้าที่ของผมเนี่ยเป็นคอนโดที่สูง5ชั้นแล้วก็มีพายุเข้า ผมเห็น มันมีนกเหยี่ยวตัวหนึ่งครับ มันปะทะลมอยู่ แล้วพอลมพายุแรงๆเนี่ยนกเหยี่ยวนั้นเนี่ยก็กระเด็นไปและเขาก็กลับมาปะทะลมพายุนั้นอีกนะในละแวกนั้นเนี่ยไม่มีนกตัวไหนเลยเหมือนนกเหยี่ยวตัวนั้นผมนั่งมองอยู่ผมมาคิดในใจว่า ผมไม่ใช่เหยี่ยว ผมเหมือนดังนกกระจอกตัวหนึ่ง แต่ผมเป็นนกกระจอกที่กล้าปะทะพายุใหญ่นั้นเพราะผมเป็นนกกระจอกที่มี พระวิญญาณที่เป็นเหยี่ยวเป็นอินทรี ที่อยู่ในพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่ในตัวผมฉะนั้นผมเป็นนกกระจอกที่กล้าเผชิญพายุใหญ่ เพราะผมรู้ว่า พระเจ้าผมเป็นอินทรีที่ใหญ่และพยุงนกกระจอกอย่างผมให้ปะทะพายุใหญ่ๆนั้นได้ครับขอบคุณ คุณเคยได้รับมรดกไหมฮะ มันคงจะดีนะครับถ้าเราได้รับมรดกจาก พ่อแม่ของเรา ที่สร้างไว้ให้เราครับแต่ผมเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับผมเป็นคนที่ไม่มีมรดกฮะเพราะผมเป็นเด็กกำพร้าผมก็เลยไม่มีพ่อแม่ที่จะ คอยสร้างไว้ให้ผม แต่ขอบคุณพระเจ้านะด้วยพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของผม ผมได้รับมรดกจากพระเจ้า มรดกแห่งความเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ย มาจากคนที่เขา นำพาชีวิตของผม ในวัยเด็กครับ เริ่มต้นความเชื่อของผมมาจากที่ผมเนี่ย พ่อแม่ผมเนี่ยแม่ผมเนี่ย เอาผมไปฝากไว้ที่ฐานเลี้ยงเด็กตอนตั้งแต่เกิดเลยนะฮะไปฐานเลี้ยงเด็ก แล้วก็ ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ ไปอยู่กับที่ฐานเลี้ยงเด็กน่าจะ 2-3 ปีเลยฮะตั้งแต่เกิดเลยนะครับ แล้วก็ปู่ผมเนี่ยกับลุงผมเนี่ยป้าผมเนี่ยเขาก็ตามหาผมฮะ แล้วเขาก็ไปเจอผมที่สถานเลี้ยงเด็ก และก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาผมออกจากฐานเลี้ยงเด็กเนี่ยต้องจ่ายเงินถึง 8,000 บาทฮะ เพราะว่าผมอยู่กับเขามาประมาณน่าจะ 2-3 ปีเลยครับ 8,000 บาทแล้วก็สามีของป้าผมที่ผมเขาเรียกว่าลุงวิจิตรเนี่ย เขาก็ เอาเงิน 8,000 บาทเนี่ยมาให้ที่ฐานเลี้ยงเด็กเพื่อเอาผมออกมาผมมีรูปให้ดูด้วยนะครับขอรูปหน่อยครับ นี่คือลุงวิจิตรที่ผมพูดถึง ลุงวิจิตรคนนี้นะฮะพอผมโตมาเนี่ย ผมถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นศิษยาภิบาล คือเขาเป็น tent maker เหมือนที่พวกผมเป็นเนี่ยแหละครับคือเขาเป็นศิษยาภิบาล เป็นแล้วก็เป็นอาชีพเป็นข้าราชการทหารทำธุรกิจ แล้วก็เป็นผู้รับใช้ ในโบสถ์ ไม่ได้เอาเงินเดือนในคริสตจักร เขาเป็น tent maker เหมือนที่พวกผมเป็นในเวลานี้และคนนี้แหละครับที่เอาเงิน 8,000 บาทเนี่ยไป ถ่ายตัวผมออกจากที่สถานเลี้ยงเด็กในเวลานั้นนะครับขอบคุณครับเอารูปลงได้นะครับ เงิน 8,000 บาทในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเยอะมากนะฮะ แล้วมันทำให้ผมเนี่ยได้มาอยู่กับ ครอบครัวของลุงวิจิตรครับ แล้วก็ ลุงวิจิตรเนี่ยได้เงิน 8,000 บาทถ่ายตัวผมมา เพื่อให้ผมเนี่ย มาได้รับความรักจากพระเจ้าจากพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ได้ไถ่ตัวของพระองค์จากผมเนี่ยพระเยซูคริสต์ได้ไถ่ผมจากความบาปของผม ด้วยชีวิตของพระองค์เอง ในทีตัสนะฮะบทที่2ข้อที่11นะฮะบอกว่าเพราะพระคุณของพระเจ้า ปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอด และนั่นคือสิ่งที่ผมได้รับก็คือความรอดจากพระเจ้านะฮะตอนนั้นพอผมอายุได้10 ขวบเนี่ย ลุงผมที่ช่วยผมเมื่อกี้ก็เสียชีวิตครับ บ้านที่เคยมีก็โดนโกงจนไม่มีบ้านจะอยู่นะฮะจนผมต้องออกไปอาศัยบ้านคนอื่นอยู่นะฮะเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยชีวิตของผมเนี่ยได้เข้าสู่เส้นทางความจนแบบสมบูรณ์แบบ นะฮะสู่เส้นทางความจนที่สมบูรณ์แบบนะฮะคือ ตอนที่ผมออกมาจากบ้านหลังนั้นเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้นนะครับแล้วก็ หนังสือการ์ตูนนะฮะที่เอาติดตัวมาตอนนั้นประมาณ 4-5 เล่มนะครับ และก็ความเชื่อของพระเยซูคริสต์ผมเอาแต่ตัวไปแค่นี้เองครับเสื้อผ้า การ์ตูนและความเชื่อของพระเยซูคริสต์ที่ฝังอยู่ในตัวผมในเวลานั้นนะครับวันนี้นะฮะเสื้อผ้าและการ์ตูนนั้นหายไปไหนผมก็ไม่รู้นะที่เหลืออยู่ตอนนี้คือความเชื่อของพระเยซูที่นำผม มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ และความเชื่อของผมได้นำผมมา <coughs> ฉะนั้นเนี่ย เมื่อถึงเวลาหนึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่นำผมมาตอนนี้คือความเชื่อและเราต้องรักษาความเชื่อไว้ยังไงให้คงอยู่กับเราในเวลานี้ครับ มีครั้งหนึ่งนะฮะเคยมีน้องคนหนึ่งในคริสตจักรเนี่ยเขาเคยถามผมครับตอนผมนั่งเล่นกีตาร์เนี่ยเขาถามว่าพี่ปื้ยครับทำยังไงครับที่เราจะรักษาความเชื่อได้ตลอดไปนะครับคือ พอเขาถามผมนี้มาผมก็นิ่งเลยนะ คือผมคิดอยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่า มันดูเป็นคำถามที่ตอบง่ายนะแต่เอาจริงก็ตอบยากเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยบอกเขาไปว่าผมก็เลยบอกเขาแบบง่ายๆว่า ถ้าคุณเชื่อจริงๆ แล้ววันหนึ่งที่คุณ เลิกเชื่อ แปลว่าวันนั้นที่คุณเชื่อจริงอ่ะคุณไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกแล้ว ในฮีบรูนะครับบอกว่าในบทฮีบรูเนี่ยบทที่11ข้อ6บอกว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ เราต้องมีความเชื่อนะฮะ ยิ่งเชื่อยิ่งไว้ใจยิ่งมั่นใจครับ คำถามก็คือเราเชื่อและวางใจพระเจ้าของเราได้ยังไงครับ เราต้องรู้จักพระเจ้าของเราให้มากพอและเรารู้จักพระเจ้าของเราให้มากพอได้ยังไง ไอ้คำถามเนี่ยผมรู้แล้วว่าคุณรู้แล้ว จริงๆผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแปลกนะฮะถ้ามีใครสักคนบอกว่ารักเราแต่เขาไม่เคยรู้จักเราเลย วันนี้เราอาจต้องถามตัวเราเองนะครับว่า เรารู้จักเรารักพระองค์เท่ากับที่ปากเราบอกว่าเรารักพระองค์หรือเปล่านะครับ มรดกทั่วไปนะฮะเราจะมอบให้แก่คนที่เราเป็นทายาทของเราแต่มรดกของความเชื่อเนี่ย เราต้องมอบให้กับคนที่รู้จักและไม่รู้จักด้วยนะครับ แต่ การส่งมอบความเชื่อเนี่ย การส่งมอบเนี่ยว่ายากนะ การทำให้เขาเชื่อแล้วเติบโตเนี่ยยากกว่าครับ ฉะนั้นเราต้องมั่นใจในความเชื่อของเรา และเรา จะฝึกที่จะโตในความเชื่อของเราได้ยังไงครับ เพราะจริงๆแล้วความเชื่อของเราเนี่ยมันจะขึ้นลงตามสถานการณ์ของเราใช่ไหมฮะอ๋อวันนี้ดีวันนั้นร้ายเงี้ยเราก็จะเชื่อว่าความเชื่อเราก็จะเพิ่มขึ้นลงขึ้นตามสถานการณ์ที่มันมีอยู่ มีครั้งหนึ่งครับพระเยซูเคยพูดกับสาวกว่า เจ้ามีความเชื่อน้อย แต่อย่างที่บอกฮะผมก็มีความรู้สึกว่า ความเชื่อน้อยยังดีนะฮะเพราะว่ายังมีความเชื่อ ครับสวัสดีครับป้าครับ สวัสดีครับ แต่ผมว่าผมไม่ลืมเนี่ย ความเชื่อน้อยครับแต่ว่ายังดีกว่าที่ยังมีความเชื่อแต่บางคนเนี่ย ไม่ใช่ได้มีความเชื่อเนี่ยนะละทิ้งความเชื่อของเขาไปนะครับ หลายคนที่นี่อาจจะคิดว่าเราจะไม่มีทางละทิ้งความเชื่อของเราที่มีอยู่ปัจจุบันนะฮะแต่ด้วยชีวิตของผมเนี่ยผ่านมา นานเหมือนกันนะครับผมก็ ใช้ว่าชีวิตผ่านมานานครับผมเคยเห็นคนที่มีความคิดแบบนี้นะฮะ และเขาก็ทิ้งความเชื่อไป คนที่ทิ้งความเชื่อไปในวันนั้นก็คือคนที่มั่นใจในวันนี้แบบคุณเนี่ยแหละครับ ที่เขามั่นใจนะครับ ฉะนั้นต้องรู้จักพระคริสต์พระเยซูคริสต์ให้มากการที่เรารู้จักพระองค์จริงๆนะทำให้เราสนิทกับพระองค์และเมื่อเราสนิทกับพระองค์นะเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์และ เมื่อเรามีประสบการณ์ครับมันจะทำให้เราผ่าน การทดลอง การมีประสบการณ์ทำให้เรา การมีประสบการณ์เนี่ยทำให้ผมคิดถึงประสบการณ์ที่มีต่อชีวิตของผมนะครับมีครั้งหนึ่งนะครับผมเคยไปออก รับใช้กับทีม Tent Maker นะครับ ที่ที่หนึ่งครับ แล้วก็พอไปถึงเนี่ยผมออกมาเนี่ย ที่ที่นั้นอ่ะ มันเป็นที่ที่ผมเคยอยู่ฮะที่อาศัยอยู่ในเวลานั้นนะครับมันทำให้ผมนึกถึง เวลาที่ตอนที่ผม เขาเรียกนะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็มาอยู่ที่นั่น และตอนเช้าเนี่ยอาจารย์แป๊ะตอนนั้นอาจารย์แป๊ะเขาก็อยู่ด้วยนะครับอาจารย์แป๊ะก็รับอาสาไปซื้อกาแฟผมก็เลยตอนเขาไปก่อนแล้วผมคิดในใจว่าเอ้ยเราได้ไปช่วยเพื่อนนะผมก็เลยเดินออกไปไปหาไปจะไปช่วยเพื่อนหิ้วกาแฟครับ พอผมออกไปที่นั่นผมก็ ด้วยความที่มันเป็นที่ที่ผมเคยอยู่อ่ะคุ้นเคยนะฮะผมก็นึกว่าเฮ้ยเนี่ยสถานที่นี้ผมเคยอยู่นะผมเคยอยู่ที่นี่ผมก็เดินออกไปมันเป็นพัทยาครับผมก็เดินออกไปแล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งชายหาดระหว่างผมข้ามถนนไปฝั่งชายหาดนะครับผมก็เห็นพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักในวัยตอนนั้นนะครับ ชื่อเขานี่ชื่อปีเตอร์พี่ปีเตอร์ ผมเห็นเขากำลังกวาด อาชีพของเขาตอนนั้นคือ เก็บเตียงผ้าใบอะฮะซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นอาชีพเหมือนกันคือผมไปอาศัยอยู่กับ พ่อตาของพี่ชายผมแล้วผมก็ พ่อตาของพี่ชายผมเนี่ยเขาทำอาชีพเก็บเตียงอะฮะแล้วเขาก็ให้ผมไปทำแบบนั้นผมก็ทำแบบนั้นเหมือนทำแลกค่าอาหารกับ ค่าที่อาศัยเขาอยู่นั่นแหละครับ แล้วผมก็รู้จักพี่ปีเตอร์คนนี้พี่ปีเตอร์นี่เป็นคนน่ารักมากเลย และ ที่ที่ผมอยู่ตอนนั้นเวลานั้นน่ะ ตอนที่ผมนอนนะครับผมนอนในซอกทีวีอะครับ คือซอกทีวีเป็นแบบนี้ครับคือเนี่ยที่มันกว้างประมาณเนี้ยฮะ อันนี้เป็นข้างหน้านี่เป็นตู้ทีวีครับ ด้านหลังนี่เป็นกำแพง ผมนอนตรงซอกเนี้ยฮะแล้วก็ด้านหลังทีวีแล้วก็จะมีทางเดินผ่านไปห้องครัวห้องน้ำครับเวลาผมนอนซอกเนี้ยเวลามีใครเดินผ่านทางเนี้ย เวลาเขามีญาติอะญาติมาเยี่ยมเขาคนนี้เยอะเนี่ยเวลาเขาเดินมาเขาก็จะมองผมนอนตรงเนี้ยครับ ทุกคืนที่ผมนอน ฟังเสียงทีวีเนี่ย รู้ไหมครับผมคุยกับพระเจ้าทุกคืนเลย ผมคุยกับพระเจ้าว่าไงไหมครับผมคุยกับพระเจ้าว่าพระองค์ครับ ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ผมนอนคุยกับพระเจ้าทุกคืนแบบนั้น และระหว่างที่ผมคุยกับพระเจ้าผมอยากมีชีวิตดีกว่านี้ผมก็รู้ตัวเองดีนะครับว่าผมไม่มีทางหรอกเพราะอะไรรู้ไหมครับผมรู้ถึงความสามารถของตัวผม ผมรู้ลึกๆเลยว่าผมไม่มีทางแต่ผมมีความเชื่อว่าพระเจ้าจะทำให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ครับ จนกระทั่ง พระเจ้าได้นำผม ออกมาจากที่นั่น และก็ให้ผมได้ใช้ชีวิตที่พระเจ้านำผมไป และย้อน กลับมาที่เดิมที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นผมรู้ทันทีว่าโอ้โหพระคุณพระเจ้ามีชีวิตกับผมมาก มันทำให้ผมลึกถึงพระคุณพระเจ้าในเวลานั้นที่ผมยืนอยู่ และผมก็ดูพี่ปีเตอร์คนนี้นะครับกำลังกวาดใบไม้อยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมนึกได้คือกำพืชของผมเอง ผมรู้ทีว่าถ้าผมไม่มีชีวิตผมได้ดีทุกวันเนี้ย ผมไม่มีทางมีวันนี้ได้แน่ๆเลยถ้าไม่มีพระเจ้านำผมออกมาและผมต้องบอกนี้ครับผมเป็นคนที่นึกถึง กำพืชตัวเองค่อนข้างบ่อย เพราะเวลาผมนึกถึงกำพืชของตัวเองเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงพระคุณของพระเจ้าเสมอ ด้วยพระคุณของพระเจ้านะฮะ มันทำให้ผมด้วยพระคุณของพระเจ้าทำให้ผมระลึกถึงกำพืชตัวเอง และ ทำให้ผมไม่ละทิ้งความเชื่อที่ผมมีอยู่ ในประสบการณ์ที่พระเจ้าให้กับผมในเวลานั้น และทำให้ผมยิ่งสนิทกับพระองค์มากขึ้นและให้ผมเติบโตมากขึ้น การรักษามรดกแห่งความเชื่อนะฮะในองค์ประกอบในความคิดของผมนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าการรักษามรดกความเชื่อคือเมื่อเราเติบโตขึ้นมาแล้ว เรารับความเชื่อเราเติบโตความเชื่อ สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องส่งมอบความเชื่อของเราการส่งมอบความเชื่อของเราก็เหมือนกันไม่ต่างอะไรการประกาศข่าวประเสริฐครับ แต่ การประกาศข่าวประเสริฐผมในความรู้สึกตรงนี้ก็คือ เราต้องดูแลคนเชื่อที่เชื่อเนี่ยให้เขาเติบโตขึ้นด้วย ผมเนี่ยจะไม่โตทุกวันนี้เลยนะฮะถ้าไม่มีคนที่ มอบความเชื่อให้ผมดูแลผมและให้ผมเติบโตขึ้นในความเชื่อของผม ในเวลานี้นะครับ เรารู้สึกดีใจไหมฮะเวลาที่มีใคร รับเชื่อ รู้สึกดีใจไหมฮะ อย่างคุณโอ๊ตเนี่ยชื่อโอ๊ตนะพี่โอ๊ตนะฮะคุณโอ๊ตเนี่ยฮะ ตอนที่เขารับเชื่อเนี่ยเรารู้สึกดีใจมากโอ้ดีใจเลย yes อาเมนขอบคุณพระเจ้าโอ้โหดีใจนะฮะ คำถามต่อมาคือเสร็จแล้วเราทำไงต่อชีวิตเขาครับ เรามักจะปล่อยให้เขาเติบโตกับอาจารย์นะ ตั้งแต่เด็กจนโตมาผมอยู่โบสถ์นะครับผมเห็นผู้เชื่อหลายคนเข้ามาโบสถ์นะฮะ แล้วเขาก็หายไป ในเวลานั้นที่ผมเห็นนะผมมีความรู้สึกผมอยากเข้าไปคุยกับเขานะแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้พระคัมภีร์ ก็เลยไม่รู้ไปคุยอะไรกับเขาครับด้วยความผมเป็นเด็กด้วย ต่อมา เมื่อผมโตขึ้นพระเจ้าสอนผมว่าที่จริงแล้วเนี่ย เริ่มต้นของผมเนี่ย ไม่ใช่การที่ผมไปคุยเรื่องพระคัมภีร์กับเขา แต่เป็นการที่ผม เอาความรักของพระเจ้าเนี่ยไปหาเขา การเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักพระเจ้าคือการเริ่มต้นด้วยความรักที่พระเยซู เราเคยได้ยินคำที่พระเยซูบอกเราว่าจงเลียนแบบเราไหมครับ งั้นให้เราเริ่มต้นเลียนแบบความรักของพระเยซูเพราะสิ่งที่เราได้รับครั้งแรกคือความรักของพระเยซูคริสต์นะครับ ในความคิดของผมเนี่ย ทุกคนมีส่วนร่วมที่ทำให้ผู้เชื่อ เติบโตขึ้น ด้วยการรับฟังหนุนใจ แบ่งปัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ทั้งเขาและเราเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกันฮะ และเราจะมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์มากขึ้น และเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะพร้อมที่จะส่งต่อความรักของพระเยซูคริสต์ที่เรามีกับเขาเนี่ย เป็นมรดกให้คนรุ่นต่อไปเหมือนกันครับ การส่งต่อมรดกความเชื่อเนี่ยต้องมีการลงทุนฮะผมไม่ได้หมายถึงเงินนะครับวันนั้นฮะวันที่ลุงวิจิตรเนี่ยเขาเอาเงิน 8,000 บาทเนี่ย จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินไปนะครับ แต่เขาเอาความรักของพระเจ้าที่ลงทุนกับชีวิตของเขา ไปถึงผม วันนี้นะฮะพระเจ้าได้ลงทุนกับชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับวันนี้เราต้องถามตัวเราเองว่า วันนี้เราได้ลงทุนเสียสละอุทิศตัวเองและชีวิตของเราเพื่อคนอื่นแล้วหรือยังฮะเหมือนกับที่พระเจ้าได้ลงทุนกับชีวิตของเรา เหมือนกันครับ ใน1โครินธ์นะฮะบทที่6ข้อที่20นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกเราเถอะเรามาอธิษฐานครับ สาธุการในพระเจ้าขอบคุณในความรักของพระองค์ขอบคุณที่พระเจ้าโปรดทรงเมตตาชีวิตของและขอบคุณที่พระองค์นั้นได้ลงทุนชีวิตกับข้าพระองค์และได้ไถ่ตัวพระองค์มา ขอบคุณที่พระเจ้าโปรดทรงนำของข้าพระองค์ทุกอย่าง ในการวันนี้พระเจ้าค่ะและขอให้ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและขอพระเจ้านี้ทรงเมตตาชีวิตข้าพระองค์ให้พระองค์นี้ได้เติบโตขึ้นและเป็นพระพรแก่คนอื่นด้วยดวงเจ้าค่ะพระองค์อธิษฐานและขอบคุณพระเจ้า ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน